สวัสดีค่ะ ผักสดผลไม้สดจากรถพุ่มพวง กระเทียมสด มีกระเทียมหอมแดง มะม่วงเปรี้ยว หอมใหญ่ หอมแขก มันไข่ มันต่อเผือก เผือกหอม มีฟักทองนะคะ มีหลายอันหลายอย่างจ้าผักสดจากรถพุ่มพวงค่ะ ผักสดผลไม้สดจากรถพุ่มพวงนะคะ เด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาไปกิน หลายอันหลายอย่างจ้า นี่ก็เป็นมะละกอ ก็มีมันฝรั่งมะละกอ มีฟักแฟง อันนี้ฟักแฟงแก่นะคะ นวลออกนวลแล้ว มะละกอถุงใหญ่ๆ กวางตุ้งก็สวยสวย มีหลายอันหลายอย่างจ้า ผักสดจากรถพุ่มพวง ถั่วฝักยาว มีถั่วฝักยาว มีมันละ มีหลายอันหลายอย่างจากผักสดจากรถพุ่มพวง ข้างล่างก็ เนี่ยครบครบทีมครบชุดเลย กินตำมะละกอก็มีทุกอย่างมีครบ มีมะนาว มีกระเทียมถุงเล็ก หอมแดงถุงเล็ก ผักสดผลไม้สดจากรถพุ่มพวงจ้า เออ พี่น้องเอ้ยมาบ้านยายจำลอง เดี๋ยวนี้เขาออกบ้านตีห้า ตีสี่ครึ่งเขาออกเขาลุกแล้ว เอายังค่อยดับอ่ะเนี่ย